แต่
อยู่ๆตอนแรกแม่งอยู่ในสวนให้กูยิงต้องนานอยู่ๆแม่งก็ฝ่าออกมา อุ้ย
จำสแกร์
มีกับดักด้วยนะ แบบล็อกตัว เฮียเกือบดีนะ
ดีว่าเก่ง
ดีนะ
ไม่
นี่เหรอ
ดีนะกูฆ่ามันไปก่อน ดีนะกูโหด
อืม
<laughs>
มันต้องอย่างนั้น
ถ้าไม่โหดจริงนะ อยู่ไม่ได้ เฮ้ย ยืนอะไรตรงนี้เนี่ย
มึงกำแพงยากจริงมึงมึงแบบ
แข็งที่หมาย
แข็งจริง
อุปกรณ์เหล็กกูมันไม่คมพอวะมึงยวบเหรอ
<laughs> เมล็ดแครอท
อ๋อเออว่ะหรือมันอยู่ที่พลัง mining วะเพราะ mining มันคือเหมือน
พลังใช่
เราตีใส่กำแพงนี่ใช่ไหมเกมเนี้ย
ใช่
ไมนิ่งกูเยอะอยู่นะ สามห้า
ไอ้ไปช่างไฟฟ้าทำสว่านเนี่ย
<laughs>
ใครต่อไฟฟ้าให้หน่อยดิ
เพราะว่าไอ้กูว่ามันก็คือแร่แหละไอ้
แต่ไอไอก้อนใหญ่ๆอ่ะน่าจะเป็นแร่
ใหญ่ เพราะมันมันเออมันมีหมดเลยอะ รูปร่างมันคือ copper เหล็กอะไรหมด
แร่จำนวนมหาศาล
เอออาจจะตุ้มได้เยอะเนี่ยตรงหน้า
สรุปตีอันนี้อันเดียวได้หมดทุกอย่าง
เนี่ยตรงแต่ตรงหน้าเกาะกูมีตั้งสองอัน อืมหน้าบ้าน เดี๋ยวกูวางแผนที่ตรงนี้แล้วกัน
ครับ โอเค
ต้องกินให้เวลเฟสตลอดไม่นั้นเดี๋ยวระเบิด กูว่าเกมนี้แร่มันง่ายกว่า Terraria ว่ะ
ไปอะใช้น้อยหรือว่า
รู้สึกใช้น้อยกว่า
หาง่าย
Terraria อันนี้มันหนึ่งต่อหนึ่งเลย Terraria มันแบบ สี่
เกมมันเพิ่งเกมมันนิดเดียวเองยังน้อยอยู่เลย
อืม เจอหนอนอีกแล้ว เดี๋ยวนะ กูต้องเอาของที่ล้ำค่าที่สุดอยู่ในตัวกูไว้ เพื่อกูตายขึ้นมา
รถไฟ
<laughs> เออ
<laughs> ของที่ล้ำค่าที่สุดรถไฟ
มาเอาเตียงมาสร้างเลย มันตรง
เออวันลืม
มาสร้างตรงเกาะกูอย่างนั้นเลย
มันเล็ดอะไรเต็มไปหมดแล้ว เฮียสวยว่ะ วิถีชีวิตฮิวแมนนอย นี่กูว่ากูเอา บ้านมอนมาเป็นบ้านกูเลยดีกว่าสวยดี สวยกว่ากูสร้างเอง
มันจะเกิดเปล่า
<laughs> เมื่อของแม่งล้นไปหมดแล้ว มันใช้เยอะป่าวะหน่อยชุดหนึ่งอะ
เยอะนะ สี่สิบห้าสิบอันเนาะ
ต่อตัวนะ
ไม่ใช่เลย
อ๋อทั้งชุด
รวมดิ
ครบ
เฮ้ย กูเจอสไลด์ม่วงแล้ว เดี๋ยวกูไป เลี้ยง
อร่อยเหรอ
ซะหน่อย น้ำม่วงเนี่ยของล้ำค่า ประมง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแพ้โอ้
เออ
อะไรวะอะไรขนาดนั้นเลยวะ
ว้า
ไม่กูอยากรู้มากตัวนี้มันตัวอะไรขนาดใช้เบ็ดแดงแล้วเกือบชนะแล้ว
อืม
ตอนยังไม่ใช้ Scarlet นี่คือแพ้ตลอดเลย
เก่งไงเลย
ฟันเฟืองนี่
มีย้ายย้ายเตาเผามาแถวนี้เลยดี
ฟันเฟืองเก็บไว้ดีกว่ามันน่าจะใช้เยอะใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่แลกของ
ฟันเฟืองมันก็มีไปครับบางอย่างนะ
เฟือง เออเฟืองเก็บดิ
เห็นอยู่
มัน ของฟ้า
ดูแบบ ของ กูว่ากูทิ้งแขนกลไปแล้วถ้ามันมันเหมือนตามกูไปทุกที่เลยวะ เฮ้ยทำอะไรอะหนุ่ม
คนป่าเห็นคนเห็นคนป่าปะ
เต้ นี่มาตกตรงนี้โอ้ตรงกลางบ่อเลย
ทำไมวะ
มันต้องได้ตัวดีๆแน่นอน
อ้าวเลย
คนป่าทำอะไรอะ ตกปลา
ตกปลา หาปลา
เคยได้สักตัวยังเนี่ยตรงเนี้ย
ได้มา ยี่สิบกว่าตัวแล้วเนี่ย
ฮะไอ้บึงเนี่ยนะบึงใหม่อะนะ
เออ
ได้ปลาอะไรอ่ะ
มันมีสองสีอ่ะแต่ไอตัวที่สามที่กูบอกแพ้ไอ้นั่นอะยังตัวนั้นยังไม่ได้
อืม
พยายามจะเอาชนะมันอยู่
เอ้ยมึงรู้เลยเหรอว่าตัวนี้คือปลาอะไร
ก็บอกแล้วว่าปลามันสั่นเป็นจังหวะ
อืม
เออเจอจังหวะเฮ้ยจังหวะนี้มันไม่ใช่ จังหวะนั่น
เจ้า ปลาหางนกยุงแดงหางสีเทา
ตอนสามเหรอ
ได้ เนี่ยกูไปกลับบ้านนะไปคราฟแล้ว
ชนะสักที Spirit Wheel A ghastly fish that floats in the air like it's still underwater เฮียปลาตัวนี้ลอยอยู่บนอากาศ
เฮ้ย
เป็นผีเหรอวะบวกบวกดอนปะวะ
แถวนี้มันไม่มีหนอนเลยไงวะไฟแม่งไม่ดับ
ก็มันไม่ใช่ถิ่นหนอนแล้วนี่
ไม่เนี่ยไอตอนที่อ๋อเออมันเป็นถิ่นพวก
อืมหนอนมาอยู่ถิ่นดินเหนียว
อืมใช่ไงรู้สร้างบ้านแถวนี้รู้สึกปลอดภัยเลย
<laughs> เออรู้สึกมองเห็นหนอนแม่ง ตามฆ่าแม่งล้อมเรา ทุกทิศอ่ะ
หนอนมันเป็นสัตว์ผู้ล่า
หนอนแม่งล่าเห็ดไอ้ยล่าตะลาม แล้วบ้านเก่าเราทำไงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆย้ายมา
ยุบเลยเหรอ่ะ
ต้องยุบเหรอก็ไม่ต้องจะไม่ยุบก็ได้นี่
ก็ก็ เออก็ปล่อยไว้งั้นอะมันเป็นไรอะ <laughs> ทำไมต้องยุบอ่ะ
เราต้องย้ายถิ่นฐาน
เอ้ยแล้วหลอม scarlet bar ยังไงวะ
มีเตาตะกายอะไรอยู่ที่บ้าน
เอาทองเอาที่หลอมทองอ่ะ
เตาอ๋อเห็นละ มีใครทิ้ง scarlet bar ทิ้งไว้ด้วยเนี่ย
หน่อย
ไม่ไม่เอาละ
ก็ให้พวกมึงไงก็ก็กูมีแล้วอ่ะ
อ๋อสองเตาจะได้เร็ว
จ้ะ
จ้า มันมาตกปลาตรงนี้ได้นะตรงบ้านกูอ่ะ ยังไง
ๆกูเตรียมนิวแมนแล้วเนี่ย
รู้ไหมคืออะไรวะ
ทั้งดาบหมวกเกราะ ลองไปคราฟดาบหนอนวะ
ไอ้สัตว์เอ้ยแหอีกแล้ว
<laughs>
เอาอาร์ตอาร์ตอยู่บ้านปะ
อยู่บ้าน
เอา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 เคมาให้หน่อยดิดินเหนียว
โอเคอ่ะได้
เควอเควอ
อ่า
เออเอามานะสามสี่ร้อยเลยเอาเอามาทั้งหมดเลย
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวกู ยังรอบาร์อยู่อะ รอมันหลอมเสร็จอะ
เออเออเออก็
เออ โฮโลแกรมโบราณเหรอเอามาทำอะไรมาเนี่ย โอ้ อาวุธมันก็ดูเฮยเฮยไหม
จริง
เหล็กเส้นใยเหล็กเส้นใยเหล็กเส้นใย ดีบุก เออมันยังไม่ได้สร้างเลย
อ๋อ
<laughs> ดูอยู่ว่ามันจะดีไหม
เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้ายเตาอะไรมานี่เลยก็ได้เดี๋ยวสร้างกัน
จริง
เออย้ายลกลากแล้วเหรอย้ายถิ่นฐานแล้วเห
เออ
ได้ถิ่นฐานใหม่
รอ
เพราะมัน น่าจะอยู่ตรงนี้นานไงไปกลับมันไกลเกิน
เฮ้ย defense เต็มตัว มี regen อีก ใส่แหวน regen สองอัน
เหมือนใส่หัวใจอ่ะ
ได้หมา